Merry Christmas and Happy New Year 2026 นะคะ เย้ ฮัลโหล ท่านพี่ทุกคน เมลเองนะคะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ปี 2026 นะ ปีนี้เนี่ยก็ผ่านไปไวมากเลยเนาะ เมลรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ตอนนี้ได้อยู่กับท่านพี่ทุกคนเลย ขอบคุณที่คอย support กันมาตลอด ทั้งการกดไลค์ ทั้งคอมเมนต์ แล้วก็การเข้ามาทักทายนะคะ เมลอ่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ ปีนี้เนี่ยก็มีวันที่เราอ่ะ หัวเราะกันเยอะมาก วันที่เราร้องไห้ก็เยอะมาก แต่ก็ขอบคุณท่านพี่ทุกคนเลยนะคะ ที่ยังอยู่ตรงนี้กับเมลเสมอเลยนะคะ โอเค งั้นปีหน้าเราก็มาลุยกันต่อนะคะ ปีหน้าเมลก็อยากให้เราเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเลยนะ ไม่ว่าท่านพี่จะมีความฝันอะไรเมลก็ขอให้สมหวังกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายดีๆด้วยนะคะ ส่วนเมลก็จะตั้งใจทำผลงานต่างๆทุกๆอย่างออกมาให้ดีๆ ให้สมกับที่ท่านพี่คอยเอาใจช่วยเมลเลยนะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้นะ บ๊ายบาย